กราบนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการจ้า
สาธุสาธุสาธ
นมัสการคุ่ะ
มาตามแนวทางหลวงพี่ต่องวด เอางวดที่เบิ่งหนึ่งเขาบ่เหรอหลวงพี่
สุย
ฮะ
สุยแต้มหนึ่ง
สุย
สวยแต้มหนึ่ง
เออ
เอาบอกย่างรวดสวยแต้มหนึ่งงวดเบิ่งหนึ่ง
สุยแต้มเดียวปล่อยไปแปดห้าสาม มันออกหกสาม <laughs> พระเจ้าเสียดายว่าซั่นโอ้ย น่าจะออกให้ห้าสาม
ให้ห้าสามออกหกสาม ตามไม่ตามไม่พี่น้อง เอฟ ซี
งวดนี้เหรอที่บดนั่นด้วยก็เจ้าเสียดายอยู่
มันสิบ่ป่วงปังอยู่บ่เนาะอาจารย์เนาะหลวงพี่เนาะ
แม่น ว่าได้ปลาสามตัวเนาะงวดงวดเมื่อกี้นี่
แม่นแม่นครับ
ก็ตีหาแปดสามแล้ววันนี้บ่เอาหกสาม เดี๋ยวมันก็ งวด มันมีเขามีออกมีหลุดมีนั่นธรรมดา
ครับมันก็เป็นเรื่องปกติ
แม่น งวดนี้สิบ่ เก่าอยู่มาอยู่ <laughs> งวดนี้
บ่แน่แล้ว
ฝันที่ค่ะ
เรียกฝัน ก่อนวันศีล
ฝันว่าจังไดเนาะ
ฝันก่อนวันพระ
ก่อนวันพระ สิบสี่คำ
อืม
<laughs> แต่ว่าสิบสี่คำนี่ เขาเจ้าว่า แม่นอยู่ดิ
เขาเจ้าว่าแม่นบ่หลวงพี่
แม่นอยู่เขาเจ้าว่าสิบสี่คำ
เราฝันสู่ฟังแหน่อาจารย์
อืม พ่อพ่อจำได้พ่อสลุ่มสลือเนาะฝันว่า
ครับ
พ่อเห็นผู้เฒ่าผู้ผู้หนึ่ง
ค่ะ
ในความฝันบ่ประมาณ ก็สิบ่ปานใดดอก ห้องถามเพื่อนนะ มาแตาไสอยู่พ่อท่าน
ครับ
ว่ามาแตาไก่อยู่แล้วไพ่
ในฝันในฝันเป็นพระมันบ่ครับในฝัน
นี่ครับ พระเป็นพระ
ครับ
ห้องถาม มาแตาคือมีถุงหยังถุงหยังว่าท่านโอ้ มันพอออก ไปหาไปหาตึกแหว่าท่าน ได้ซ้ำนี่ละว่าท่านปลาโอ้เต็มสอบไหม หิวสิละใส่ใส่ใส่บาผาดบามา
อืม
จักมีจะมีป่าหยังบ่รู้กันเพราะว่า ใส่ผาดบาไป บ่นั่นนี่ เดินหน้าไปอย่างเดียว
เดินหน้าอย่างเดียว
เดินหน้าอย่างเดียวสิฟ้าวอยู่ว่าท่านในในในฝัน สิฟ้าวไปอยู่ว่าท่าน บ่เลี้ยวหน้าเนาะย่าง ย่างไปเลยแหม นี่ล่ะจนห้วย เพิ่นคือ บ่อัน อันนั้นนะเพิ่นคือบ่ถามเพิ่นคือบ่หยุด พระถามเพิ่นเพิ่นคือบ่หยุดน่ะนะ
ครับ
เพิ่นฟ้าวย่างไปย่างไปเลยแหมแต่ว่าเอาเมื่อนั่นเมื่อก็นี่หิวหิวสอบ พายสอบปลา
พ่ายสอบ
พายสอบปลา
แบกสอบ
แบก
แบกสอบ
แบกใส่บ้าเลยบ่
แบกใส่บาเต็มเลยปลาอยู่นั่น
แบกสอบปลา
แม่นแบกสอบปลาใส่บาไปเฝ้าไปบ่บ่ไว้หน้ามาหาเด้ ย่างน่ะไปตลอดแหมย่างไปตลอดแต่ว่า
เอิ้นถามเพิ่นเพิ่นบ่หยุดเลย
บ่หยุดแหม แต่ว่าปลานี่ มี
เต็ม
มีเบิดมีเต็ม
เต็มสอบ
ผ้าเต็มสอบอยู่
โอ้ย
แบกใส่บาพร้อม
แต่ว่าบ่เห็นน้ำเพิ่นตัวปลา
แม่นบ่เห็นในเพิ่นแต่ว่าปลานี่เต็มสอบ
แต่ฮู้ว่าเป็นปลาวันน่ะไปนะครับ
เป็นปลาละ ได้ได้ซ้ำนี่ล่ะหมู่เพิ่นถ่ายอยู่อันนั้น สิฟ้าวไปเด้อครับว่าซั่น ประมาณผู้เฒ่าประมาณ หกสิบกว่าๆนี่ล่ะผู้เฒ่า
ครับ
จำได้นี่ล่ะเพราะบัดเลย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 เสะลุง
ครับ
รุ่นผู้เฒ่านี่สูงเติบอยู่ดิ แกย่างไปบ่ก้มหน้าดิย่าง แบกถุงปลาสอบใส่บ่าดิไปอะไรล่ะ
ครับ
ย่างอันเฮ็ดหน้าจื้อไปบ่เหลียวเบิ่งจ้อย
โอ้ ไป บ่บ่เหลียวเบิ่งอันพระบ่เหลียวเบิ่งอันในในฝันบ่เหลียวเบิ่ง
อืมบัดนี้
อืม
ก็
หลวงพี่สิตีว่า
สิ
จั่งใดบาดนี้
สิตีว่างได้ <laughs> ผมก็ ผู้เฒ่าแบก
และ ในในความรู้สึกหรือในอ่า จั่งใดล่ะเพิ่นว่า
แบก
ในความคิดของหลวงพี่นี่ตีว่าจั่งใดครับ
หาบ หาม
สิตีตัวใดเห็นไหมคันเป็นตัวเลข
เฒ่าผม สิแบก หาบสอบสอบกับ โสโยตีของในนบาดนี่สิซอยเอา ให้ให้ ตีซอยผมโลดผมก็ผมให้อัน
ปลานี่แปดมาแล้ว
เน้นหาพระ
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
ผู้เฒ่าเก้า นั่นล่ะ
ปลาเป็นแปดเป็นเจ็ดเป็นแปด
ย่านเสียหาแปดแปดเก้าแปดคือแปดห้าแปดไปจังซั่นแหล้วตีไว้นะ
อืมอ๋ออาจารย์หลวงพี่เขาเราตีไว้แล้ว แปดห้าแปดว่าซั่น
หาบดิ
เออ
แปดห้าแปดแปด ไปจังซั่นล่ะแปดเก้าแปดจังซั่นล่ะ
แปดห้าแปดแปดเก้าแปด
แปดห้าแปดแปดเก้าแปด
เพราะว่าหาบดิ
มันเป็นเลขหาบพอหาบมาวันไปแล้วว่า
แม่น หาบใส่สอบ เพราะว่าปลานี่เต็มสอบแต่บ่รู้ว่ามีสารพัดนะ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังเนาะ
แม่น
เป็นสารพัดปลา
รถปลา เต็มสอบ
แปดแปดเก้าแปดแม่น
แปดเก้าแปด นี่ล่ะสองคู่
ให้สองคู่เนาะสามหาง
สองชุด
อ่อน
เลขหาบ
สองชุด
ย่านมาเลขหาบ
คันมาเลขหาบมันก็
แปด
แปดห้าแปดมันบ่
จำจำได้นั่นล่ะเพราะจำได้เพราะจะรู้เรื่องนี่ล่ะ
อืมนี่เท่านั้น
เพราะนั่นล่ะ
แต่ว่าก็ถ้าฟังความฝันหลวงพี่ใกล้หวยออก
ก็ตาม ก็ตามสุดท้ายเลย
จ้า ว่างหันนั้นฝนตกเลงฝนบ่ได้มา
โอ้ขันขันแม่นมากเนี่ย ก็สิย้ำอีกอยู่
อืม เบอร์โทรหลวงพี่ลงท้ายให้นำเบอร์โทร
หลวงพี่เอ่อหลวงพี่อั่น เขียน
เปิดที่เราที่เขียนเบอร์โทร
มักตัวใด วงกลมให้แหน่
หายแดงมีมีปากกาแดง
ครับ
จ้า
นี่แล้ว ผมกลมมันบ่
จ้า
ห้าแปด เก้าแปด
นี่ละ
เขียนเบอร์โทรนำแหน่หลวงพี่
วงกลมไป เบอร์โทร
อืม แปดห้าแปดเด้อครับท่านผู้ชมแปดห้าแปดของหลวงพี่นิรุตนะครับ กับ แปดเก้าแปดสองตัวหลวงพี่เพิ่นสงสัยอยู่นี่เพราะว่า
ชื่อชื่อผมชื่อหนังเนาะ
ครับหลวงพี่นิรุตนะครับ
เพิ่นเขียนแล้วทั้งทึ่ง
โอ้
อืมว่าเป็นหยังหลวงพี่ลงอีกสองอันก็ได้
บ่เป็นหยัง
หัวหีบ
อืมขอ
โอ้เอา
อืม
พวกนั้นพูดข้างๆข้างเว้ย
เออโอเค
จ้า
โอเค
นี่เรากูมักหาแปดกับเก้าแปดนั่นเราวงกลมไว้
ชอบห้าแปดกับเก้าแปด
โอ้เรียงงามอยู่เด้อ
รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง
แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
เรียงงามอยู่เด้อ
ได้แล้ว
เรียงงามอยู่
เด็กงามอยู่ดิ
มาอยู่
แปดห้าแปดนี่งาม ตัดออกมาเลยแห้งงามห้าแปดเก้าแปดแล้วก็แปดแปด
นั่นแหละ
รัฐบาลไทยหลวงพี่นิรุตแปดห้าแปดแปดเก้าแปด นี่จากความฝัน
สวยงามเลย
น้อยๆแข็ง
อืม
อ๋อพี่น้อง เอฟ ซี หน่อยๆแข็งๆ
โยม โยมโยมโยมแม่เพิ่นมักเพิ่นเพิ่นก็จะมักกันเบิดนั่นล่ะติเรียงงามอยู่เพราะว่าเน้นให้สองตัว
เอาหลวงพี่ขออนุญาตจับ ข้างเทิงให้นะครับโอ้อย่าว่าใส่เถอะครับว่าน
ให้หลวงพี่เป็นพรีเซนเตอร์
ใส่รถตามตัว
อันนี้มันจังเด็ดว่าสันพี่น้องว่า
เอาเห็น
บ่แม่นใส่ว่า
เด็กงามอยู่
หลวงพี่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
โอ้
โอ้หลวงพี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
หลวงพี่มั่นใจ
มันใจร้ายปานใดก่อนหลวงพี่
ร้อยเต็มร้อย
แคปหน้าจอเด้อท่านผู้
เต็มร้อย
ใจเต็มร้อยนะคะ
ชม
มักตัวใด
ตัวใดแน่ก็ค่ะ
มักที่วงกลมไว้แปดห้ากับเก้าแปด
แปดห้ากับเก้าแปดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แปดห้ากับเก้าแปด
ห้ากับเก้าแปด
เมื่อนี้เอาไปเที่ยวเพื่อนบ้านได้เด้อเมื่อนี้
ร้อย
อาจจะไปที่บ้านก็ได้ครับเอาเปลี่ยนที่บ้านก่อนก็ได้
จังเอาไปด้วยต่อเนาะหลวงพี่เนาะ
งาน
อันเพี้ยนบ้านหลวงพี่ มีอยู่บ่มือนี่
นี่
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวจังเอาคนละคลิป
หาพี่น้องเอฟ
คุณพี่น้องเอ
ซี คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนเด้อครับแคปหน้าจอครับ
ขอบคุณพี่น้องเอฟ ซีทุกทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ